บทที่ 16 ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnaṃ taṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati arahitaṃ Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลนั้นผู้ปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ 17 อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto.
เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammohi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammohi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ 18 พรหมวิหารภาวนา Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhatā, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhantaṃ อัปปะติวิชชันโต ธัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายา ภาวิตายา พหุลีกตายา ญาณีกตายา วัตถุกตายา อนุฏฐิตายา ปริจิตตายา สุสมารัฏฐายา อิเม เอกาทสานิสังสาปาติกังขา อัตถิโย อโนทิโส ผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโส ผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ กตีหากาเลหิ อโนทิโสผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ กตีหากาเลหิ โอทิโสผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ กตีหากาเลหิ ทิสาผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ วิมุตตติ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโสผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิ โอทิโสผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิ ทิสาผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโสผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพปาณา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ อิเมหิ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโสผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ สัตตหากาเลหิ โอทิโสผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพอนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ อิเมหิ สัตตหากาเลหิ โอทิโสผะละนา เมตตาเจโตวิมุตติ Katamehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti? Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimā anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe Heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ทักขิณายทิสายเทวาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพปรติมายานุทิสายาเทวาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายเทวาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุ สัพเพอุตลายานุทิสายเทวาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายเทวาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพเหติมายทิสายเทวาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพอุปริมายทิสายเทวาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปรติมายทิสายามานุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายามนุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพอุตรายทิสายามนุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพทักขินายทิสายามนุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายามนุทิสา อเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายามนุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายามนุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายามนุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพเอติมายาทิสายามนุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพอุปริมายทิสายามนุสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพปรติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพอุตรายทิสายา วินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพทักขินายทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปรติมายานุทิสายา วินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหรันตุสัพเพ Uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti, mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. บทที่ 19 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ